วันนี้จะทำน้ำพริกปูนะคะ นี่นะปูที่เราตำแล้วก็ไปต้มเรียบร้อยแล้วนะคะ เนี่ยต้มสุกแล้ว ทีนี้ เราจะมาเริ่มเนี่ยไข นี่กระดองมันเนาะที่เราแกะมันปูออกมานะคะ เนี่ยมันทั้งนั้นเลยนะคะ เราก็จะเอาไปผัด นะคะ เราตั้งกระทะให้ร้อนก่อนนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเอามันปู มันปูที่เราแกะไว้นี่นะคะ เนี่ยมัน แล้วก็ ใส่ เราใส่พริกป่นแล้วนะคะใส่พริกป่น เราก็ใส่ เนื้อปู เนี่ยเนื้อปูนะคะเนี่ย มันนะดูเลยปูมันมากเลยค่ะ เดี๋ยวเราก็ หม้อมันมีเนื้อ เนื้อปูค้างเลยเราขูด จะมืออาจจะสั่นหน่อยเนาะ เห็นไหมคะเนื้อปูมันมี เวลาต้มน้ำมันนะตำจากเนื้อที่เราตำอ่ะตัวปูเราตำเสร็จแล้วเราใส่น้ำนิดเดียวนะคะ ใส่น้ำนิดเดียว แล้วก็ตั้งไฟอ่อนๆ ตั้งไฟอ่อนๆ เนี่ย เดือดแล้วค่ะ นี่มันทั้งนั้นเลยนะคะเนี่ยมันทั้งนั้นเลย นี่ก็เสร็จแล้วเราก็ปรุงรสตามใจชอบนะคะ เติมชูรสน้ำปลาเราเราชอบน้ำมะขาม นี่นี่ก็เสร็จแล้วนะคะเนี่ย เนี่ยเดือดแล้วนี่ก็สุกแล้วนะคะ แล้วก็ ใส่ผักชีต้นหอม เป็นอันว่าเสร็จค่ะ โอ้โห ฝนตกเมื่อคืน เราก็ได้กับข้าวมื้อหนึ่งแล้วนะคะ อืมอร่อย ถ้าชอบเปรี้ยวก็ใส่ น้ำมะขามนะคะ นี่ ยัดเลยทำมีได้มาเมื่อคืนนะคะฝนตก ไปจับมา ก็ได้มาต้มมันนี่ด้วย นี่ ต้มเอาปูต้มน้ำปลาร้าด้วยค่ะ แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งคือดอง นะคะ นี่ ดองน้ำ นี่ค่ะ ให้ดู นี่ ปูดองนะคะเนี้ยอันนี้ทำปูดอง ปูนาดอง นะคะ ได้ปูมาเราก็ทำได้สองอย่างเนาะอาหารเราวันนี้เนาะ มีน้ำพริก แล้วก็มีปูดอง ที่เราได้มา